สนับสนุนโดยสปาสเปรย์แค่ฉีดก็ผ่อนคลาย สินค้าคุณภาพจากสยามเฮิร์บ เฟอร์นิเจอร์ทีละนิดเฟอร์นิเจอร์ที่คิดมาดีแล้ว จุฬาเฮิร์บจัดการสิวผิวดูใสกันแดดมั่นใจสวยครบสูตร เครื่องสำอางยูสตาร์เครื่องสำอางระดับซุปเปอร์สตาร์เซเว่นอีเลฟเว่นหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
โหน่ากินอ่ะขอกินมึงดิ
ไม่เอาไม่ให้
อ
ไม่เอา
ืม
เฮ้ยทำไรอ่ะ
โห
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่เอาเขาหิวอ่ะ
โห ขี้งกอ่ะซื้อ
เอ้ยไม่
หลบหน่อย
มาตั้งสอง
เอา ไวโอลินแล้วโอปออ่ะ
ไม่รู้
งั้นนะขอกล่องหนึ่ง นะ
อืม ไป
ทำไมไวโอลินกับพิมพ์ต้องโดนแบบนี้วะแก
ฉันว่าน่าสงสารนะเว้ย
นั่นดิสองคนนั้นไปทำอะไรให้เกลียดขนาดนี้วะ
ฉันขอดูด้วยดิ
น่ากลัว คนที่ทำให้ไวโอลินกับพิมพ์เป็นแบบนี้ได้ต้องน่ากลัวแน่ๆเลย
ใครเป็นคนทำอะแก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกคลิปมาแล้วอะแก ทำไมไวโอลินเข้าไปนอนกับผู้ชายอะ
เฮ้ยแรดเงียบเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
นี่แก เห็นคลิปนี้ยัง ไวโอลินเขาไปนอนกับผู้ชายอ่ะ ล้านว่ะ
แรดเงียบเหรอไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
แรงอะทำไมไวโอลินต้องทำแบบนี้ด้วยวะ
อยากเป็นผู้ชนะจนตัวสั่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยไวโอลินเข้าผิดเต็นท์มั้ง
ไม่จริงหรอกแกมันราด
เฮ้ยเฮ้ยแกมาดูอีกคลิปหนึ่งดิพิมพ์ไม่ได้แขนหักเหรอวะ
ตบได้สะใจจริงๆ
ทำตัวใสๆแต่ก็ตอแหลเก่งไม่เบาเลยเนาะ สองคนนี้ทั้งตอแหลทั้งบ้าผู้ชาย แบบนี้มันก็สมควรแล้วเนาะที่โดนเจสสิก้าเอาคืนว่าไหม
พี่ไวโอลินคะ
ได้ข่าวว่าถวายให้พี่ปอนขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
เหมือนของฟรีเลยนะคะ นี่ค่ะ ยาคุมเผื่อจำเป็นต้องใช้
พี่คะ พี่ลืมของค่ะ
ขอบคุณ ไม่จัดกันสักวันไม่ได้ได้ยังไงฮะ
เนี่ยค่ะพี่คนนี้ค่ะที่เป็นผู้ชายเขาเริ่มก่อน
ใช่ค่ะเขาเริ่มก่อน
ควีนเหรอ อยากเป็นมากก็เลิกทำตัวตอแหลได้แล้ว นั่นสิอีเตี้ยตอแหล
ไอ้ปอน เลิกได้อย่างวะว่าจะรักใครอ่ะ
ทำไมกูต้องเลือกวะ
โห จ้าพระเทพบุตรพระปิกาจูเลี่ยมทอง ถ้าใครไม่ได้ยินนะมันจะตบหัวสักทีเนี่ยโคตรน่าหมั่นไส้เลย
แค่ผู้หญิงสองคนอ่ะ กูยังดูแลไม่ได้เลย
ปอน เรารู้นะเว้ย ว่าการดูแลผู้หญิงอ่ะ มันยาก การตัดสินใจอ่ะมันไม่เท่ากัน แต่ เราก็รู้นะเว้ยว่าเจตนาของนายอ่ะ ก็เป็นห่วงทั้งคู่นั่นแหละ
ทำไม มึงถึงเชื่อใจกูขนาดนี้วะ
ไม่รู้ดิ ก็ บทพระเอกเขาก็คุยอย่างเงี้ย